สวัสดีครับวันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เป็น Toyota Vios นะ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับเป็นโฉม minor change แล้วเป็นไฟหยักนะครับไฟหน้าสวยใสนะครับ นะครับสะอาดสะอาดมากๆนะครับบอดี้เดิมๆน็อตไม่เคยขยับนะครับ คันนี้ได้มากับสีเทานะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะมีชุดแต่งมีล้อแม็กมาให้นะครับคันนี้ได้มากับดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับในโฉมตัว E นะครับผมนะสวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างเงียบๆขับขี่ดีมากๆนะสติกเกอร์เดิมๆเลเวลเดิมอยู่ครบหมดนะครับนะสติกเกอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่มีตุดเป็ดด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนี่อะไรหา Vios ใช้งานนะครับใน gen หนึ่งนะ นะครับโฉมคลาสสิกอมตะแบบนี้นะ สวยๆเลยนะครับสีสันรอบคันนะถือว่าสวยงามมากๆนะครับผม นะครับคันนี้นะเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านมากๆนะทั้งภายนอกภายในนะครับผมภาษีเป็นปีหกแปดเห็นไหมเอ่ย อ่ะภาษีปีหกแปดมีเงาสะท้อนมาเล็กน้อยขอประทานโทษด้วยนะครับผม นะครับไฟหน้าใสๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหน้าตาดีมากๆนะสำหรับคันนี้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนี่ โอ้โหเป็นไงสวยงามมากนะ นะหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ขับขี่ดีมากๆประหยัดน้ำมันนะ นะครับขับขี่ในเมืองนะครับคล่องตัวนะครับหาที่จอดง่ายนะสำหรับรถเล็กๆแบบนี้นะครับผมนะไปหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมภายในนะ นี่ กระจกไฟฟ้าสี่บานเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆนะจากโรงงานนี่เลยสวยๆนะ ตึงไม่มีขาดนะครับผม เกียร์ออโต้นะ นะครับผมนี่คันนี้ได้วิทยุเดิมๆติดรถนะใช้งานได้นะครับคอนโซลสวยๆไม่มีแตกไม่มีหักนะครับคันนี้ไมล์แท้ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะ เดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับ หน้าปัดใสๆเลยนะ สองแสนกว่ากิโลสองแสนสี่หมื่นกิโลนะวิทยุใช้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมรอบๆคันกันนะครับผม คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะ เกียร์ออโต้นะน้ำมันล้วนๆนะครับ แผงประตูสวยทุกบานนะเบาะสวยทุกตัวนะครับ นะ นี่ครับสะอาดสะอ้านมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ นะครับผม แผงซาวสวยๆนะ นะนะครับผมนะซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงนะครับเราเก็บงานนะทำความสะอาดนะ จุดไหนเสียจุดไหนเริ่มไม่ดีนะเราเก็บงานให้นะครับเราทำให้นะครับเท่าที่เราจะทำแล้วพอเหลือกำไรให้ลูกค้านะ นะผมท่านใดที่หารถใช้งานนะส่วนเรื่องเอกสารนะเรารับประกันการโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ คันไหนคันไหนโอนไม่ได้นะลงในสัญญาซื้อขายนะนำกลับมาคืนได้เลยนะครับผม นะเราสติ๊กเรื่องโอนมากๆนะครับผม นะครับส่วนมากเราจะเช็คเข้ามาเรียบร้อยนะครับต้นทางปลายทางนะครับเล่มนะเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับผมนะไม่มีการโอนไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมซื้อรถกับเรานะเราทำการ โอนกรรมสิทธิ์ให้ก็ได้นะนะท่านใดสนใจนะครับให้เราโอนให้เลยนะเบ็ดเสร็จนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมอ่ะโทรเข้ามาคุยกันนะครับสวยไหมคันนี้คันนี้เป็นตัวเพจข้ามประตูละปีศูนย์หก เนี่ยเพจอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเลข body ตรงนี้นะตรงกับในเล่มนะครับผมนะ อ่ะได้มากาดน้ำฝนสี่บานครบๆแบบนี้นะครับผมดิสเบรกสี่ล้อนะครับได้ล้อแม็กด้วยโอ้โหสวยงามมากๆนะคันนี้นะ หน้าตาดีมากๆนะนะทำได้หาอยู่นะแนะนำเลยนะครับ Toyota Vios นะครับอ่ะเป็นตัว Gen หนึ่ง Minor Change นะครับเดี๋ยวชมห้องเครื่องยนต์กันครับผม อ่ะมารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีนะรหัส หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี นะครับ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะไม่มีล้อร้อนไม่มีเปียกกระตุกกระชากอย่างใดนะครับหัวไดใช้งานได้ครบหมดนะครับเครื่องไม่มีไอไม่มีดันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมการันตีนะนิ่มๆเลยประหยัดน้ำมันมากๆนะอ่ะ ดู body ครับ ซุ้มโช้คเดิมๆแบบนี้นะเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับแก้มเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนนะครับสีสันในห้องเครื่องนะครับย้ำนะครับ นะไม่เคยพ่นสีนะนี่ เดิมๆแบบนี้นะจะมีร่องรอยนะครับสติกเกอร์เดิมๆนะไม่มีการการพ่นสีอย่างใดนะร่องรอย การใช้งานนะครับสีเดิมๆแบบนี้นะห้องเครื่องก็เป็นแบบนี้นะสติกเกอร์เลเวลเดิมนะอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับผม นะนี่ครับเบ้าโช้คเดิมๆหมดนะครับ แค่ส่งแค่ซีเดิมหมดนะ นี่ครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับฝากระโปรงแท้ตีตาโตโยต้าแบบนี้นะเครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับท่านใดหาใช้งานนะเดินทางไกลได้เลยนะสบายหายห่วงแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนน้ำดันควันไหลใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้การันตีให้เลยนะครับ นะครับผมรถรับประกันการโอนการเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำใดๆนะถ้าหากเจอนะนำกลับมาคืนให้เลยนะครับเราคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผมนะดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังเดิมๆนะ นี่ครับตะเข็บเดิมนะเม็ดเหรียญบาทอยู่ครบไม่มีชนใดๆนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดฝาท้ายไม่เคยถอดเช่นกันครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่โตโยต้านะครับไม่มีพ่นสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดิมๆหมด body นะครับโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ นี่ครับเดิมๆมันดูง่ายนะ อ่ะนี่ยางอะไหล่ แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับผมไม่เคยเจาะติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับสกปรกเราจะขัดออกให้นะครับมันมาแบบนี้นะเรายังไม่ได้ทำการสปาหรือล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่ครับ รอยกาวสีครีมๆแบบนี้เดิมๆนะครับผม นะเราถ่ายให้ดูชัดเจนทุกจุดนะครับผมรายงานแบบตรงๆนะครับอ่าคันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยพร้อมใช้งานพร้อมโอนนะคันนี้เปิดราคาในราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมีบริการขับส่งต่างจังหวัดเช่นกันนะครับผมท่านใดที่สะดวกมาดูรถที่บ้านนะครับรถอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกรังสิตปทุมธานีนะ นะครับผมมาดูเองนะครับราคาพอลดหย่อนได้ครับผม นะท่านใดสนใจก็หรือไม่สะดวกมา ดูรถนะครับผมนะวิดีโอคอลดูได้นะครับ add ไลน์มานะครับ เดี๋ยวเราส่งรูปภาพนิ่งทุกจุดนะครับนะวิดีโอคอลดูทุกมุมมองนะครับที่ท่านอยากจะดูนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะนะสนใจไงก็ติดต่อก็พูดคุยสอบถามก่อนได้นะครับผมนะสวยๆเลยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะขึ้นลงครบหมดนะมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกหน้าไม่เคยเปลี่ยน เห็นไหม กระจกหน้าเดิมๆนะ อ่ะภาษีปีหกแปดด้วย สนใจยังไงนะติดต่อเข้ามาได้นะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะกับโฉมหน้าหยักนะครับสวยๆแบบนี้นะเลี่ยมๆสะอาดสะอ้านแบบนี้นะสนใจยังไงก็พอว่าฝากพูดคุยสอบถามนะหรือ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะครับสนใจกันฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม